สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้องไหมแก้วเนาะค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้องไหมแก้วสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะน้องไม้แก้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้วค่ะรอบนี้ค่ะน้องไม้แก้วฝันว่า ผีแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะ ผีแม่ลูกอ่อน พาลูกมา มาดึงขาน้องไม้แก้ว เขียนเลขให้สามโตวค่ะเดี๋ยวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะก็ไปรับชมรับฟังความฝันของน้องไม้แก้วพร้อมๆกันกับสาวนิ้งเลยค่ะ ตอนนี้น้องไม้แก้วเพิ่นก็ได้ยืนถ่าเพื่อที่สิได้เว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปฟังความฝันของน้องไม้แก้วพร้อมๆกับสาวนิ้งค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้ว
สวัสดีครับน้องไม้แก้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
น้องไหมแก้วค่ะ
ครับผมอุ้ยฝันอีกแล้วที่บ่ครับ
ค่ะ
เว้าสู่ฟังนะครับฝันแนวใดน้องไม้แก้ว
ฝันว่าผีแม่ลูกอ่อนมาดึงขาค่ะ
ผีมีลูกอ่อนมาดึงขา
ค่ะ
ป๊าดถูกงวดที่ผ่านมานี่ก็ สี่หกสี่หกถูกจังๆเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็เลยบ่พลาดครับถ้าผีมีลูกอ่อนมาจนได้เนาะครับ เพิ่นมาแนวใดน้องไม้แก้ว
เพิ่นมากับลูกค่ะ
มากับลูกป๊า
มาดึงขาค่ะ
มาดึงขาข้างใดเนาะ
ค่ะ ข้างขวาค่ะ
อ่ะข้างใดก็บ่เป็นหยังครับ <laughs> ข้างขวาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืมแน่นอนแน่นอนครับผีเมซี่มาบ่ครับ
ยังบ่ทันได้มาเลยค่ะ
ครับนี่ล่ะเป็นผู้ที่มีเส้นครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นได้รับส่วนบุญส่วนกุศลบอกเลขก็แม่นครับ ก็เลยมาหาน้องไม้แก้วไปถวายสังฆทานที่บ่ครับ
ค่ะ
อืมครับเพิ่นมาบอกเลขจักโตครับน้องไม้แก้ว
เพิ่นมาบอกเลขสามโตวค่ะ
สามโตเลย
ค่ะ
อืม ปู่พญานาคมาอีกบ่ครับที่มาบอกเลขที่ผ่านสองสามมื้อผ่านมาเพิ่นมาหาบ่ครับ
ยังบ่ทันได้มาเลยค่ะ
ยังบ่ได้มาเนาะ
ค่ะ
อืมเพิ่นบอกเลขตัวใดจำได้บ่ครับ
จำได้อยู่ค่ะ
ครับตัวใดครับ
หกหนึ่งค่ะ
หกหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นปู่พญานาค ครึ่ง โตเป็นพญานาคส่วนท่อนหัวน่ะเป็นโตคนครับ เอฟ ซี เนาะมาเข้าฝันบอกน้องไม้แก้วมาเข้าฝันบอกเลขน้องไม้แก้ว ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เลขสามตัวเด็ดๆเพิ่นเขียนให้หรือเพิ่นเว้าออกมาครับ
เพิ่นเขียนให้ค่ะ
ลูกเพิ่นหรือพี่แม่ลูกอ่อนเขียน
ผีแม่ลูกอ่อนค่ะ
อุ้ยนี่ล่ะครับท่านผู้ชม ตัวไหนน้องไม้แก้วครับตัวไหนครับ
ห้าเจ็ดสามค่ะ
ห้าเจ็ดสาม
ค่ะ
อืมสองตัวล่ะครับ
สองโตวบ่มีค่ะ
โบมี่ครับสองตัวโบมี่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสามโอ้เป็นตัวเลขสวยงามได้ครับ เอฟ ซี นั่น มื้อนี้น้องเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นหยุดเพิ่นหยุดโรงเรียนปิดว่าซั่นครับท่านผู้ชมก็เลยมาหาน้องไม้แก้วแบบด่วนเพิ่นยินข่าวว่าฝันครับจังไดอีกครับบาดนี้ลูกเพิ่นมาจังไดครับลูกผีแม่ลูกอ่อน
ลูกเพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดค่ะ
บ่ได้ว่าจังไดเลย
ค่ะ
โอ้ครับ
ผีแม่ลูกอ่อนบอกว่าขอบคุณหลายหลายค่ะ
ครับ
ที่เฮ็ดบุญให้เพิ่นค่ะกับลูก
โอ้ โอ้เพิ่นฮู้อีก
ค่ะ
ครับฮู้แล้วเนาะครับแนวได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเนาะครับ เอฟ ซี เนาะนี่ล่ะครับดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่รูปปั้นครับท่านผู้ชมสัมภเวสีต่างๆที่ใส่เวรใส่กรรมยังบ่ได้ไปเกิดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นอยากได้ส่วนบุญครับมาบอกเลขน้องไม้แก้วกะเข้าบ้างหลุดบ้างกะเข้ามาหลายงวดครับคืองวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าครับ เอฟ ซี เนาะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องไม้แก้วเนาะครับ เอฟ ซี เนาะครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับน้องไม้แก้ว
ก็บ่มีแล้วค่ะ
บ่มีแล้ว
ค่ะ
อืมนี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็มีซ้ำนี่ครับลูกเพิ่นอยากได้หยังอีกบ่ครับสิได้ซื้อให้น้องไม้แก้วไปทำบุญ
ลูกเพิ่นบ่ได้หยังค่ะ
ได้ซื้อชุดนักเรียนไปให้แล้วบ่ครับ
ให้แล้วค่ะ
ชุดนักเรียนก็ได้แล้วสมุดปากกาก็ได้แล้วครับ
ยังบ่ทันได้ค่ะสมุดปากกา
โอ้ โอ้เอาครับเดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ก็สิทำบุญไปให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะสมุดปากกาหนังสือครับเพราะว่าสิ่งลี้ลับนี่มันก็แล้วแต่คนเชื่อเนาะครับ เอฟ ซี เนาะผมคิดว่านี่มันก็สิมีอีหลีแหละครับดวงวิญญาณครับท่านผู้ชมเพิ่นถือรถส้นตายครับเนาะก็เลยมาเข้าฝันน้องไม้แก้วครับเลขสามตัวเด็ดๆครับตัวใดครับน้องไม้แก้ว
ห้าเจ็ดสามค่ะ
ห้าเจ็ดสามกับหกหนึ่งเนาะครับเนาะปู่พญานาคครับผมครับขอบพระคุณได้หลายครับที่ให้แนวทางดีๆเด็ดๆ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะครับเนาะขอบคุณครับน้องไม้แก้วขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะน้องไหมแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้องไหมแก้วค่ะ เลขสามโตวที่ผีแม่ลูกอ่อน มาดึงขาบอกเพิ่นเนาะค่ะ คือเลขห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสามค่ะท่านผู้ชม ส่วนหกหนึ่งนี่เป็นเลขพญานาคที่มาบอกน้องไหมแก้วรอบก่อนเนาะค่ะ แต่ทางทีมงานสาวหนิงบ่ได้มาติดตามค่ะก็สาวหนิงก็เลยพ่วงมาให้ในรอบนี้เนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นความฝันของน้องไหมแก้วคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ทวนตัวเลขอีกครั้งค่ะ เลขสามโตวค่ะห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสามเลขสองโตวค่ะหกหนึ่งหกหนึ่งงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังความฝันของน้องไม้แก้ว จงมีโชคมีลาภเนาะค่ะได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับน้องไม้แก้ว อย่าลืมตัดเลนเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัดไปตัดมาจับใส่กันค่ะเพื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับน้องไม้แก้วเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องไม้แก้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ